เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 24 มิถุนายน 2568 อัปเดตจากเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายสอนอนะคะ มาดูความคืบหน้าวันนี้นะคะ หลังจากที่สอนอจัดประชุมคณะทำงานดำเนินการตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนัดแรกของปี 2568 นะคะ 24 มิถุนายน 2568 เวลา 10:30 น.นะคะ นายสามารถน้อยวัน รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เป็นประธานการประชุมคณะทำงานดำเนินการตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2567/68 นะคะ ครั้งที่ 1/2568 พร้อมด้วยนางสาวสยารัตน์คงธนโชติเดชา ผู้อำนวยการกองอุตสาหกรรมอ้อย น้ำตาลทรายและอุตสาหกรรมต่อเนื่อง นายทวัฒน์ธมาน ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงาน นางมินรยา วัฒนวาทิตกุล เลขานุการกรมนะคะ นายจิรวัฒน์ดำศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายและพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย นายวิโรจน์วิจิตร ผู้อำนวยการสำนักบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย นายสุดเขตแดนเฉลิมศิริลา นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองกฎหมาย คณะทำงานเจ้าหน้าที่สอนอและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าประชุมณห้องประชุมชั้นที่ 1 อาคารสอนอและผ่านระบบ Zoom Meeting นะคะ โดยที่ประชุมมีวาระเพื่อพิจารณา ได้แก่หลักเกณฑ์แนวทางและการตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุนตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2567/2568 นะคะ และมีเรื่องอื่นๆได้แก่แนวทางการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเข้าถึงบริการของภาครัฐนะคะ นี่คือความคืบหน้าจากสอนอที่จัดให้มีการประชุมในวันนี้นัดแรกของปี 2568 อัปเดตวันนี้ 24 มิถุนายน 2568